สวัสดีเมื่อชาว StepGeek ฮะวันนี้อยู่กับนันดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะและนี่คือ Step Geek ซีซั่นที่ 3 นะฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Step Geek นะฮะรายการที่ทำให้คุณพบกับการรีวิวมือถือรูปแบบใหม่จริงฮะเพราะว่าเรานั้นไม่มีพักนะฮะแล้วก็ไม่มีพวกด้วยฮะและนี่คือ THL 2015 นั่นเองนะฮะโหต้องบอกเลยว่าทุกคนรอจนรากงอกแล้วทีเดียวฮะหลังจากที่อยากได้ตัวท็อปของ THL มาจับนานแล้วนะฮะแล้ววันนี้เราได้ THL ที่เป็นตัวท็อปมาจับนะฮะแล้วราคาเปิดมาก็อยู่ในเกณฑ์เดียวกับ Elephone P 3000S เลยนะฮะนั่นก็คือ 7,990 บาทนั่นเองนะฮะสำหรับราคานี้ก็ไม่ได้แพงเกินไปนะฮะสำหรับสเปคที่คุณจะได้นะฮะก็กล่องทำออกมานะฮะสวยงามมากกล่องหล่อมากนะฮะ เหมือน Lenovo YZ นะฮะหนังสือจะเป็นรอยยากกว่า YZ นิดนึงนะ กล่องเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีดำแล้วฮะ THL นี่ไม่ธรรมดานะฮะ ทึงนะฮะมาแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูสเปคกันหน่อยดีกว่านะฮะสเปคของเขาก็คือเป็น Android KitKat 4.4 นะฮะเป็น Octa Core 1.7 นะฮะตัวนี้เป็น MTK 6752 นะฮะ รองรับ 3G เป็น 902,001 นะฮะบางคนบอกเฮ้ยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้ True ก็ไม่ได้ดิอย่าลืมนะว่ามันรับ 4G True ด้วยดังนั้นเวลาTrue เนี่ยคุณใส่ซิม True ใช่ไหมมันรับ 3G ไม่ได้มันก็ใช้ 4G เลยนะฮะบางคนบอก 4G ไม่จำเป็นเลยก็เหมือนกับที่เมื่อก่อนพูดว่า 3G ไม่จำเป็นนั่นแหละนะอ่ะจอ 5 นิ้วเป็นแบบ Full HD เหมือนกันเลยกับ Elephone นะกล้องหน้า 8 หลัง 13 นะฮะและมาดูกันว่าเขาแถมอะไรบ้างนะฮะในนี้หนึ่งเลยคุณได้เคสไปเลยนะฮะไม่ต้องซื้อนะฮะนดุดให้นะฮะ ให้อะไรมานดุดก็ให้ไปอย่างนั้นนะฮะ ไม่รู้จะออกไปทำไมฮะ กันรอยฮะเต็มเลยโอ้โหเพียบ นะฮะ USB ฮะ แข็งแรงทนทานสาย USB ของ THL นี่บอกเลยว่าดีมากเลยนะหูฟังแบบ in-ear นะฮะดูแล้วดูดีมีราคามีตังมีชาติตระกูลนะฮะใช้ได้ใช้ได้นะฮะ นี่เลยฮะตึงๆนี่คืออะไร จากประสบการณ์อันเทพเจ้าของนดุดเนี่ยนดุดอยากจะบอกเลยว่านี่น่าจะเป็น อะไรวะอ๋อนี่แน่เลย อะไรอ่ะ อ๋อที่ตั้งมือถือฮะ นี่ ชัวร์รับรอง งอ เอาไปเลยฮะ มีอะไรมาให้ก็เอาไปอย่างนั้นที่ตั้งมือถือนะฮะนี่คืออะไร แฟลชไดรฟ์ไม่ใช่ฮะนี่คือ card reader เอาไว้อ่าน micro SD โอ้โห card reader เอาไว้อ่าน micro SD แถมฟรีโอ้มีมือถือรุ่นไหนเขาแถมบ้างวะเนี่ย นี่อะไรเนี่ยปากกา เป็นปากกาหัวยางนะฮะ โอ้โหไม่น่าเชื่อเขาจะแถมมาให้ด้วยนะฮะไหนทดสอบหน่อยฮะทดสอบหน่อยว่าใช้ได้ไหม อ๋อเป็นไง ก็สามารถใช้งานได้กับหน้าจอทัชสกรีนทุกรุ่นนะฮะ ที่เป็นหน้าจอ capacitive นะฮะได้หมดเลยอ๋อ นะฮะเสียบอันนี้ไปได้ด้วยนะ เออว่ะเข้าท่านะ make sense อยู่ ของแถมเยอะจัง ของแถมเยอะจังนะฮะและนี่ก็คือหัวชาร์จแบบกลมๆอีกแล้วบางคนบอกทำไมไม่ทำหัวเหลี่ยมมาวะพี่บ้านทำหัวเหลี่ยมนะ คือคุณจะเข้าใจเลยเขาไม่ได้ขายบ้านคุณอ่ะเขาขายยุโรปขายอะไรของเขาไปนะ หัวบ้านเขากลมๆอ่ะเราก็เหมือนพวกดูเกียแหละนะอ่ะมี2สีให้เลือกนะสีขาวกับสีดำนะ ส่วนตัวเลยนะรู้สึกว่าสีดำจะดูหล่อเหลาเอาการแต่สีขาวก็ดูอ่อนนุ่มไม่เบานะฮะ แล้วแต่คนชอบนะฮะก็สวยดีนะสวยดีสวยดีเป็นมือถือที่สวยเลยแหละนะฮะอ่ะวันนี้จะใช้สีขาวเป็นตัวรีวิวนะฮะเพราะว่าคนอ่อนหวานอย่างณดุจเนี่ยจะต้องเลือกสีขาวเท่านั้นจุดนี้ต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันนิดนึงนะฮะว่าจริงๆแล้วณดุจเป็นคนอ่อนหวานนะฮะไม่ได้เป็นคนเกรี้ยวกราดอะไรแต่อย่างใดอย่างที่ทุกคนเข้าใจกันนะฮะผิดนะฮะไม่จริงเลยนะฮะ อ่ะและนี่คือที่2015ฮะขอยืมกล่องหน่อยฮะอันนี้หลบออกเฟรมหน่อยฮะเกะกะมากนี่นะฮะ ไหลลื่นดีเหมือนกันนะฮะทัชสกรีนดีมากฮะเรื่องของจอไม่ต้องพูดถึงฮะหากเทียบกันแล้วเนี่ยจอ THL เนี่ยมักจะเป็นจอที่มีความคมชัดสูงกว่ามือถือจีนทั่วๆไปคือพวกนี้คือเหมือนเขาดึงตัว sharpness ออกมาค่อนข้างเยอะนะฮะสำหรับตัวของ THL เป็นอย่างนี้ประจำนะฮะเป็นอย่างนี้ประจำเลยนะฮะเพราะว่าตั้งแต่สมัยรุ่นT6 Pro นะฮะที่เป็นจอ HD ในราคา 4,990 เนี่ยเราก็เจอแบบนี้มาแล้วนะฮะ คุณภาพของจอเนี่ยต้องบอกว่าดีมากนะฮะ ดีมากๆจอนี่คมมากแล้วมุมมองคุณดูมุมมองดีมากเห็นไหมไม่มีเงาไม่มีเงาเลยไหม สีสันดีมาก คือเดี๋ยวนี้อย่าดูถูกมือถือจีนไปนะฮะไม่ธรรมดาคือณดุจเนี่ยก็มารุ่นแรกๆของมือถือจีนในประเทศไทยเลยนี่แหละนะถ้าคนติดตามStepGeekมาเมื่อ2ปีแล้วก็คงจะทราบดีนะฮะก็เป็น generation ที่1หรือว่าแรกๆเลยดังนั้นณดุจคุ้นเคยแล้วก็คลุกคลีมันกับมันพวกมือถือจีนมันนานมากๆฮะอาจจะไม่ใช่คนแรกนะแต่นานมากๆนะฮะแล้วก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่านะคือมือถือจีนเนี่ยมันมีทั้งแบรนด์ที่แบบดีแล้วก็ไม่ดีบางคนบอกเอ้ยมันเหมือนจีนแดงของพี่มันจะระเบิดปะวะอะไรเงี้ยคือแบรนด์พวกนี้เขาขายในยุโรปนะฮะอย่างTHL นี่รัสเซียเล่นกันนะ คนรัสเซียคนฝรั่งเศสนะ เล่นกันอิตาลีเนี่ยเขาเล่นกันนะอย่างดูกีนี่ก็สเปนเขาเล่นกันนะโซโปนี่ก็ฝรั่งเศสเล่นนะเอเลโฟนี่ก็ดังมากนะในสเปนเขาก็เหมือนจะมีเหมือนกันนะยุโรปแบบหมดเลยอ่ะคือพวกนี้เป็นแบรนด์ที่ขายในยุโรปหมดเลยคือมือถือเกรดพวกนี้ขายในยุโรปหมดนะคุณต้องยอมรับว่ามันมีเกรดนะฮะของมันมีเกรดทั้งนั้นนะ อ่ะจอดีมากๆนะฮะลำโพงนะฮะขอไปทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่เสียงเพลงแล้วกันนะฮะทำอย่างอื่นแล้วกันอันนี้เป็นเสียงลิงโทนประจำของ THL ก็ดังดี โอเคนะเสียงดังดี ใช้ได้เลย เสียงโอเคประมาณเดียวกับ Elephone นะฮะไม่ได้เบาหรือดังต่างกันเท่าไหร่นะฮะพอๆกันเลยทีเดียวนะฮะเอาละฮะก่อนที่เราจะมาดูเรื่องอื่นนะเราต้องดูก่อนว่าพื้นที่เป็นยังไงอย่าง Elephone เราเห็นไปแล้วว่าไม่แบ่ง partition นะแต่ตัวนี้จะแบ่งมาเป็นลงแอปได้4กิกนะฮะแล้วก็ที่เหลือเนี่ย อยู่ข้างล่าง เอาไว้ลงรูปลง Data เกมอีก9กิกถามว่าลงแอป4กิกพอไหม สำหรับนักดูดพอ เพราะว่า Data ของเกม ติงติง Data ของเกมนะฮะคุณฟังไม่ผิดนะฮะมันอยู่ใน SD card ได้ด้วยนะฮะ นดุดเนี่ยโหลด Modern Combat มานะฮะแล้วก็ไฟล์ OBB เนี่ยเอาไว้ใน SD card นะฮะ นี่ฮะ Modern Combat น่าจะอยู่ตรงนี้นะฮะโหลดไม่ถูกต้องนี่แหละฮะเพียงแต่เราย้ายเท่านั้นเองนะฮะ โอเคอันนี้คือ Modern Combat 5 นะฮะเดี๋ยวให้ดูว่าใน Phone Storage Android เนี่ย OBB ไม่มีนะฮะเราจะดูว่ามันเข้าเกมไหมหรือถ้าเข้าเกมได้เล่นได้เนี่ยจบเลยนะแปลว่าอ่านเกมจาก SD card ได้นะฮะและแน่นอนว่า นดุดไม่สนใจหรอกมันจะ Android 5.0 หรือเปล่านะฮะเพราะ 4.4 เนี่ยก็ถือว่าใหม่มากนะฮะเล่นได้นะฮะจบเลยสาวกเกมนี่คงมันมากๆนะฮะตัวนี้จะเหนือกว่า Meizu ตรงที่ว่ามันเพิ่ม Memory Card ได้นะฮะและหลายๆคนน่าจะชอบนะฮะแต่Meizu เขามีชิปเสียงที่สุดยอดไงอันนั้นก็คนละเรื่องกันนะอันนั้นก็จะมีจุดขายของเขา นะฮะ THL ไม่ธรรมดาหรอกเชื่อนะดูดินะฮะดีเลยแหละเป็นแบรนด์ที่คนใช้เยอะนะฮะแล้วก็หลายคนก็รู้จัก StepGeek จาก THL เนี่ยเยอะมากๆนะฮะก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าเรื่องการเล่นเกมเป็นอย่างไรบ้างนะฮะก็เหมือนกันนะพอลอกฟิล์มมาครั้งแรกปุ๊บเนี่ยจะค่อนข้างจะฝืดๆมือหน่อยนะฮะคราวนี้พอ ใช้ไปสักวันหนึ่งนะฮะเหมือนมันดูดอากาศโดนอากาศโดนมือเราบ้างนิดหน่อยปุ๊บเนี่ยมันลื่นแล้วมันไม่ได้หนืดมือเหมือนตอนแรกแล้วนะลุยกันเลย ยิงเลยฮะมันก็ยิงเลยฮะยิงยิงยิงเปิดเสียงลำโพงฮะ เนี่ยฮะลำโพงอยู่ข้างหลังเนี่ยดีนะเพราะมันสะท้อนมือฮะเสียงมันสะท้อนมือแล้วมันดังขึ้นฮะ ย่อฮะยิงเหมือนเมื่อกี้เป๊ะๆแล้วยิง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 อะไรก็ไม่รู้ฮะ ยิงไว้ก่อนนี่นะไปของจริงตายไปแล้วเนี่ย ของจริงนะดูก็กลิ้งแล้วนะ นี่ฮะ leader เหรอ leader เหรออ่ะตายแล้วไม่ทันยิงเลย นะฮะลื่นไหลลื่นไหลไม่ต้องห่วงฮะนะดูบอกเลยว่าลื่นไหลมากๆฮะสบายมาก
Strike 2 to Monarch.
จ้าจ้าจ้า
Confirm extraction location. Over.
Reach the evac zone นะฮะ โอเคโอเค ต้องช่วยเหลือเขาด้วยครับเพราะว่าฝึกให้เราเป็นคนมีน้ำใจ มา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  ไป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  นี่ฮะสวยงามมากฮะจอเจอเอฟเฟกต์นะฮะ ลงมาแล้ว ยิงมันเลยฮะ มั่วฮะบอกเลยยิงมั่วฮะ แต่ของจริงตายไปแล้วฮะ แต่ของจริงจะไม่บู๊แบบนี้ฮะ
Advance to extraction point B. Over. You heard him. Come on.
โหเป็นไง อ่อนหัดนักนะแต่ปกตินะดูเป็นคนไม่เล่นเกมมือถือนะ ไม่เล่นเลย คือมันเหมือนมันสู้แบบพวกคีย์บอร์ดเมาส์ไม่ได้ นะ ไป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  จริงๆเขาฝึกให้เรา throw the grenade นะฮะ grenade นี่ก็คือระเบิดนะฮะ ลื่นอ่ะ คิดดูแล้วกันว่าลื่นขนาดตัวละครล้มหมดเลยใช่ไหม ลื่น เดี๋ยวดูจังหวะลงเรืออะไรก็ยังสบาย เดี๋ยวดูจังหวะแบบเอฟเฟกต์ระดับนี้นะดู ไปให้ถึง evac zone นะฮะ chopper นี่คือเฮลิคอปเตอร์นะฮะ chopper ตัว CH นะฮะ chopper นะฮะยิงมันเลยฮะยิงมันเลย ในหนังทุกเรื่องเนี่ยใช้คำว่า chopper เยอะกว่าคำว่าเฮลิคอปเตอร์อีกฮะไม่รู้ทำไมฮะยิงเลยฮะ chop นี่ก็แปลว่าสับนะฮะ chopper อะไรคือตัวสับเหรอ ก็คือเป็นเฮลิคอปเตอร์นั่นแหละฮะ เจอในหนังทุกเรื่องเลย คำนี้ อะไรยังไง ทำไมต้องยิงกันนะฮะ เนี่ยเล่นมาก็ ลื่นนะฮะ เดี๋ยวนี้ MTK ไม่ธรรมดานะน่าดูบอกไปแล้วนะว่า รอดูได้เลยว่าปีนี้ MTK มาแรงนะฮะล่าสุด HTC One M9 Plus ก็ยังใส่อ่ะMTK อ่ะ อย่าดูถูกไปนะฮะ ไม่ธรรมดาบอกเลยว่าไม่ธรรมดา และดูแต่แฟนพันธุ์แท้ MTK กับ Snapdragon มาเป็นอย่างนานนะฮะ นี่ we need backup now แล้วเนี่ย จะตายแล้ว ว้าจบสักทีฮะ อ่ะ เป็นของจริงตายแต่นัดแรกแล้วฮะอ่ะและนี่คือการเล่นเกมฮะอ่าน OBB จาก SD card ได้นะฮะเอาล่ะเดี๋ยวมาดูเรื่องกล้องกันดีกว่าฮะเดิน กล้องหลังฮะมีรถมาอีกแล้วฮะรถ เนี่ยเอารถคันเดียวกันนี่แหละเพราะเดี๋ยวจะทำรีวิวเทียบกันอยู่แล้วจะเอารูปเดิมนี่แหละใส่ลงไปนะง่ายดี นี่ฮะ โฟกัสได้รวดเร็วและว่องไวฮะ ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ THL นี่คงจะทราบดีอยู่แล้วว่า คมกริบแน่นอนฮะ THL โอ้เป็นไง นะฮะ ภาพที่ได้นั้นช่างคมกริบเหลือเกินนะฮะคมมากๆนะฮะ ยอดเยี่ยมเลยแหละ นะฮะ เป็นไงสุดยอดนะฮะโฟกัสใกล้นะฮะหรือจะโฟกัสไกลได้หมดจะเอาหน้าชัดหลังเบลอร์ได้หมดฮะเดี๋ยวโฟกัสหมีข้างหลังก็รถก็เบลอแล้วฮะเดี๋ยว เอามันห่างๆกันนี่จะได้ดูออกชัดๆว่าเบลอ นี่ฮะจะไปยากอะไรฮะ นี่ฮะ ข้างหน้าชัดข้างหลังเบลอฮะง่ายมากๆฮะ ดีโอ้ยลืมกล้องหน้านะฮะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะฮะเป็น เนี่ยฮะมีฟังก์ชันเดียวกันกับ Elephone เป๊ะๆเลยฮะเดาว่าเป็น CPU ตัวเดียวกันเลยเป็นอย่างนั้นนะฮะแล้วกล้องหน้าฮะได้เลนส์วายฮะกว้างมากๆแล้วกล้องหน้าคมมากๆนะฮะเดี๋ยวมีตัวอย่างภาพถ่ายให้ดูอยู่แล้วล่ะครับไม่ต้องห่วงนะฮะแล้วก็มีปิดเสียงชัตเตอร์ได้นะฮะกล้องหน้าที่13ล้านนะแต่เซ็นเซอร์ไม่น่าถึงหรอกฮะ ISO ค่าความไวแสงนะฮะ แล้วก็ Face Beauty นี่ก็มีมีโหมด Face Beauty ตัวของ Elephone นี่จริง Face Beauty ของ MTK นี่บอกเลยว่าไม่ได้เรื่องนะ ไม่สวยอะน่าดูว่าไปใส่ฟิลเตอร์เอาดีกว่า สวยกว่านะฮะ แล้วก็ตัวนี้มี bug นะ ใครที่เปิด Face Beauty แล้วไปตั้งtimer คือตั้งเวลาถ่ายรูปเนี่ย มันจะค้างนะฮะ ไม่ใช่เครื่องค้างนะ แค่แอปค้างเฉยๆเดี๋ยวทำให้ดูเลยก็ได้ นะ อ่ะ ดู อ้าวทีนี้ไม่ค้าง เอากับเขาดิ อ้าวทำไมทีนี้ไม่ค้างอ่ะ โกรธ เมื่อกี้ค้างฮะ หลายรอบมาก อ้าว ไม่ค้างซะอย่างนั้นอ่ะ โอ้ นะถ่ายรูปหน่อย เสร็จแล้วฮะ ภาพที่ได้นั้นจะดู หลอกมากๆ อะไรก็ไม่รู้ฮะ ใบหน้า หม่นหมอง มัวหม่นไปหมดนะฮะ ตัวหนังสือยังชัดอยู่นะฮะ นี่ฮะ ตัวหนังสือยังชัดอยู่ นะฮะ นี่ฮะ ตัวหนังสืออะไรก็ยังเห็นอยู่นะฮะ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน กล้องหน้าดีมากนะนดุดคิดว่าหลายๆคนที่ชอบกล้องหน้าสวยๆเนี่ย THL ให้คุณได้ แต่ Elephone จะให้คุณไม่ได้นะ อ่ะ ตามนี้เลย นะสำหรับตัวของกล้องนะฮะทั้งสองอันทุกคนคิดว่าชอบแน่นอนนะฮะแต่ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรพูดมากไปกว่านี้ฮะ ถ้าได้ดูรีวิวแล้วยังหาข้อเสียไม่เจอเลย อ๋อ GPS นะฮะ หลายๆคนอยากรู้เรื่อง GPS นะฮะ มาดู GPS กันดีกว่าครับว่าเร็วขนาดไหนนะฮะ กดปุ๊บปึ้ง โอเค ไปเลย โหเร็วมาก เร็วมากฮะ อ๋อ แล้วมี เข็มทิศด้วย เข็มทิศตรงเลยนะ โอ้ เข็มทิศตรงเลยฮะ เข็มทิศตรงด้วย โอ้ GPS แม่นอ่ะ อ๋อ มันเลื่อนหนึ่งต้องเลื่อนนิดนึงอยู่แล้วฮะ มันจะเลื่อนสักพักหนึ่งแป๊บหนึ่งนะฮะ สักพักหนึ่งมันจะดีขึ้นนะฮะ โอเคนะฮะ เริ่มนิ่งแล้ว ก็อยู่ประมาณบริเวณนี้แหละฮะ โอ้ ใช้งานได้ดีเลย แล้วมีเข็มทิศนะฮะ ตัวนี้มีเข็มทิศด้วย นะ CPU ระดับนี้ต้องมีเข็มทิศให้อยู่แล้วฮะ อ่ะ เราจะมาลองแบบ โหมด device only ก็คือเอาเฉพาะ device อย่างเดียวก็คือไม่ใช้อินเทอร์เน็ตเลยนะฮะ มันก็เจอเร็วนะ ไหนนะปิดเครื่องมาเลย บางคนบอกปิดเน็ตด้วยดิพี่ อ่ะ ปิดเลย ปิดทั้งหมดเลย ไม่เหลือเลย ตอนนี้ไม่เหลือเลยนะ เน็ตก็ไม่อยู่นะ โอ้ เร็วเหมือนกันนะเนี่ย กดปุ๊บนี่มาเลย เนี่ย มันจะถามว่าจะใช้อันนั้นอันนู้นอันนี้ไหม เราก็ไม่ใช้ โอ้ เร็วมากนะ โอ้ GPS ดีเลยว่ะ นะฮะ MTK เดี๋ยวนี้น่ากลัว คือสุดยอดอะนะ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เราจะเป็นทีเด็ดของเราเลยนะฮะ Fingerprint ฮะ ปลดล็อกลายนิ้วมือฮะ มันจะให้เราเลือกนิ้วฮะจะเอานิ้วไหนหนูนิ้วชี้แล้วกัน นี่ให้เลือกนิ้ว หลังจากนั้นให้ถูฮะ ถูถู โอเค โอเค เนี่ย ตึ๊บ ตึ๊บเนี่ยฮะ ตึ๊บ เนี่ยฮะนิ้วเป็นอย่างนี้นะฮะตึ๊บ ตึ๊บ ได้แล้ว the finger อ้าวไม่เฟลวะ ฉันเป็น เพราะว่าไปทำยากเปล่า โอเค โอเคเรียบร้อย หลังจากนั้นนะฮะคุณไปที่ security ฮะ screen lock เนี่ยฝั่งเป็น fingerprint unlock ให้หมดครับ ถ้าไม่ได้ให้ใส่พิน 1 2 3 4 แล้วกัน 1 2 3 4 ปิดเลยตึกเปิดปุ๊บ สั่งให้เรา fingerprint ทันทีโอ้โหเร็วมาก โอ้ fingerprint ดีกว่าตัวของ Elephone ด้วยนะปุ๊บมาเลยอ่ะเท่สุดๆไปเลย สุดๆไปเลยอันนี้จะโดนลิขสิทธิ์ไหมร้องเพลงไม่โดนมั้ง นะฮะอ่ะสำหรับใครที่ชอบ THL 2015 นะฮะจุดเด่นของเขาอยู่ที่กล้องนะฮะแล้วก็จอที่ดีมากแล้วก็ระบบ Finger Unlock ของเขาเนี่ยสุดยอดดีมากๆนะฮะกล้องดีอะไรดีแล้วก็อ่านเกมจาก SD card ได้อีกจริงๆน่าดูจะไม่ออกมาเลยว่าตัว Elephone P3000S เนี่ยนะฮะกับเจ้าตัวของ THL เนี่ยควรจะเลือกอะไรดีนะฮะคือทั้งสองตัวนี้อยู่ในเกณฑ์ดีมากนะฮะทั้งคู่เลย นะฮะอ่ะก็ไปเลือกซื้อเลือกหากันแล้วกันนะฮะชอบอันไหนก็เอาอันนั้นแหละฮะตามใจของตัวเองนะฮะถ้าเน้นกล้องหน่อยนะดูว่า THL ทำได้ดีกว่าแน่นอนนะฮะแต่ว่ามันก็ที่เหลือก็พอๆกันนะฮะ อ่ะของแถมก็เยอะ THL นะฮะ Elephone เองเขาก็มีลูกเล่นเขาคือ ROM เขาจะมหาศาลมากคือคนเล่นเยอะมากนะฮะแต่ตอนนี้อาจจะยังไม่ออกแต่อนาคตนะดูว่ามาหมดแบบมี UI Cyanogen อะไรเนี่ยเดี๋ยวมาเพียบนะอ่ะสำหรับวันนี้ก็คงล่ำลาเพียงนี้ครับสำหรับ THL 2015 นะฮะขอเอากล่องมาทาบหน่อยหนึ่งจะได้สวยๆอ่ะสำหรับวันนี้ล่ำลาเพียงเท่านี้นะฮะสวัสดีครับ
ชินชิล่าหรือสี
สีชินชินล่าถ้าจะไม่ผิดนะ
สีออกเทาๆอย่างเงี้ย
ใช่และนี่คือการวิดีโอนะฮะคุณพิมพ์ฮะ
น่ารักมากเลยกระต่าย
นะฮะกระต่ายเต็มไปหมดเบย แต่ที่แซมมักจะอัดวิดีโอไม่ค่อยชัดอยู่แล้วนะฮะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าออกมาชัดแค่ไหน
กระต่ายน่ารัก